ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาครับ เรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้คือเรื่องของระบบย่อยอาหารครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันครับ ระบบย่อยอาหารครับ ระบบย่อยอาหารมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต การเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายของเราครับ มีหน้าที่ย่อยอาหารให้กลายเป็นสารอาหาร ต่อไปเป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารครับ หนึ่ง ปาก สอง หลอดอาหารครับ สาม ตับ สี่ กระเพาะอาหาร ห้า ตับอ่อนครับ หก ลำไส้เล็ก เจ็ด ลำไส้ใหญ่ครับ แล้วก็แปด ทวารหนักครับ การทำงานของระบบย่อยอาหารครับ ปากเป็นอวัยวะแรกในการย่อยอาหารประกอบไปด้วยลิ้น ฟัน และต่อมน้ำลายครับ ส่วนต่อไปหลอดอาหารมีลักษณะเป็นท่อกลวงส่วนปลายมีกล้ามเนื้อหูรูด ป้องกันอาหารไม่ให้ไหลย้อนกลับครับ ต่อไปจะเป็นตับนะครับ ผลิตน้ำดีใช้ย่อยไขมันต่อไปครับ กระเพาะอาหารผลิตน้ำย่อย ย่อยอาหารที่ให้สารอาหารประเภท ต่อไปครับ ลำไส้เล็กสำคัญที่สุด มีความยาวที่สุด ดูดซึมอาหารเข้าสู่หลอดเลือด ลำไส้ใหญ่ดูดซึมน้ำและเกลือแร่บางส่วนออกจากกากอาหาร กากอาหารเป็นก้อนที่เรียกว่าอุจจาระ อันนี้ก็คือการทำงานของระบบย่อยอาหารครับ ครับ นี่คือการทำงานหมดเลยครับ การทำงานครับ สุดท้ายก็ขับออกมาในรูปแบบของอุจจาระครับ ตั้งแต่ช่วงปากจนมาสู่ส่วนสุดท้ายคืออุจจาระครับ ขับถ่ายออกมาในรูปแบบของอุจจาระครับ ต่อไปเป็นรายงานเรื่องของระบบย่อยอาหารครับ ฟังคำชี้แจงพร้อมกันครับ จงบอกชื่ออวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหารและหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆ แล้วระบายสีให้สวยงามครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ใบงานเรื่องระบบย่อยอาหาร คำชี้แจงจงบอกชื่ออวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหารและหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆ แล้วอธิบายและระบายสีให้สวยงามครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอและพบกันชั่วโมงต่อไปครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและโชคดีครับ สวัสดีครับ